เก็บให้ครบทุกชิ้นนะลูก ครับ หนูเก็บให้ครบทุกชิ้น ไม่งั้นไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอก เก็บให้ครบหมดเลย เก็บใส่ตะกร้าให้หมดเลย หนูจะได้ออกไปเล่นข้างนอก เก็บให้ครบทุกชิ้น เอาเก็บดีๆ เก็บดีๆ ขยับตะกร้ามาใกล้ๆ จะได้ไม่ต้องเดินไกล ขยับตะกร้ามา พี่โช เก็บให้ครบนะ ไม่งั้นไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกนะ เก็บใส่ตะกร้าให้ครบเลย ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะ เก็บให้หมด เนี่ย เหลืออีกเยอะเลย
ปะ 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 ปะ
เอายังไม่หมดเลยนะ ยังไม่หมดเลยนะ